สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ เอ้า อยู่กับมาร์คครับ
กั้งครับ
ตั้งโอค่ะ
โอเคครับ วันนี้พวกเราเนี่ยพาทุกท่านนะครับ มาตะลุย vlog เที่ยวกาญกันนั่นเอง ซึ่งแบบเนี้ยน่าจะมีสาระความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ รวมถึงอ่าการท่องเที่ยวที่สนุกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
เฮ้ยดูเป็นคนดีมากเลยอ่ะ
ก็เป็นอยู่แล้วโอเค
ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
เออ ตอนนี้เราก็คืออยู่มีนาคาเฟ่นะครับ หลังจากที่เราไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมาแบบว่าครบถ้วนแล้วใช่ไหมครับพี่ก้างอ่า
อืม
ใช่ครับน้องมาร์ค
ใช่ครับ ก็ทีนี้พอเรามานั่งกินเนี่ยเราก็มาถกเถียงกัน ปรากฏว่า
อืม
เราเจอว่าเออเราอยู่ตรงคาเฟ่เนี้ยก็คือดีเนาะแบบของกินอะไรอร่อย
อ่า
แล้วแบบเออบรรยากาศสวยแต่ยังไง
แต่ว่า
แต่ข้าง
แต่ว่า ข้างๆคาเฟ่เราอ่ะ มีคาเฟ่หนึ่งที่มีบันไดสวรรค์
ๆอยากไปมาก
เออมี มีมีบันไดสวรรค์ที่
ซึ่งมันเป็นวิวที่น่าสนใจ
เออ
เอาไว้ถ่ายรูปที่น่าสนใจเหมือนกัน
น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งมันก็คือ
คาเฟ่เราก็มีอีกแบบหนึ่ง
ต้นทุนค่าเสียโอกาส
ว่าเราอ่ะ
สูงสุดนะฮะที่เราได้เลือกทางเลือกนี้ แต่ว่าเราพลาดทางเลือกนั้นไปนะฮะก็
คือเราอยากไปทั้งสองที่เนาะ
อ่าใช่แต่มันเลือกได้หนึ่งเพราะเรามีทรัพยากรหรือว่าเงิน
เออ เรามี budget ที่จำกัด
ที่จำกัดนั่นเอง โอ
เดี๋ยวเอา
บริจาคมาได้นะ
เค
ไปข้างหน้า
ครับที่
ที่เบอร์นี้นะครับ
เดี๋ยว เลขบัญชีข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเรื่องบัญชีตรงนี้เลยใครจะต่ออ่ะ
โอเค
ครับ
อร่อยไหมมาร์ค
ก็ ก็ตอนแรกอ่ะ เรากินแล้วมันอร่อยมากๆเลยเว้ยทุกคนแต่ว่า
มัน for อีโนมาก
พอพอพอแบบมันฟินมากใช่ แต่ว่าแบบพอคำหลังๆอ่ะมันเริ่มที่แบบเราเริ่มที่จะอิ่มแล้วก็แบบอิ่มตัวกับน้ำตาลละ
อืม
มันก็เลยแบบเหมือนเกิดที่แบบ utility ของเราอะตอนแรกอะที่มันแบบสูงมากก็คือความอยากของเราเนี่ยโหมันเยอะมาก
เออ ก็เลยมันไงสั่งมานี่จ้ะ
แต่พอหลังๆ ตังค์นี้เยอะเลยแต่ทีนี้เหลือละอ่า
เต็มเลยจ้ะ ดูหน้าแต่ละคนทีนี้ โอ้โห
เออความอยากเรามันก็ลดลงเนาะมันก็เหมือนหลักการคือ
อืม
diminishing mar-
อื มดี
marginal marginal utility นั่นเองทุกคนเออ
yes โอ้ ยเกินเต็งเน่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 ง
นี้อ่ะเราลงมาถึงปลายของน้ำตกเอราวัณแล้วนะฮะ อยู่อยู่ที่ปลายแล้วหนึ่งอ่า
คือเราเราลงมาแล้วมันเหนื่อยมากมันหิวมากก็เลย
แต่ว่า เออ เราเราลงมาแล้วเราเหนื่อยแล้วเราก็หิวมาก เออ
เออใช่
ซึ่งในที่สุดมันก็มีร้านที่อยู่ตรงนี้
อ่า แต่ว่ามีแค่หนึ่งทางเท่านั้นที่เออเราจะซื้อได้เนาะมันก็แบบเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะกินอ่ะ หรือว่าเราเหนื่อยจริงๆที่อยากจะกินน้ำน้ำเราก็ต้องซื้อเป็นแบบข้อ
อืมเราก็ต้องซื้อเนาะ
เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ผูกมัดเนาะ ใช่งั้นเราก็จะเห็นว่ามันเป็นอยู่ในเงื่อนไขแล้วพุทธังโอ
Inelastic demand
elastic demand นั่นเองอืมเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาเนาะแล้วก็ที่ที่มีผู้ค้าเนี่ยน้อยรายเออ
อืม
เราก็จะแบบมีโอกาสที่แบบจะไม่สามารถเลือกในสิ่งที่เราอยากได้ได้แบบทันที เราก็แบบถ้าเราอยากได้เราก็จะเออ
ใช่ เราก็ต้องยินดีซื้อเพราะว่า
อ่า
มันไม่มีให้ที่อื่นให้ซื้อแล้วไปซื้อน้ำกัน
อ่าท้ายก็ ซื้อกันที่ดุลยภาพพอดีเลยอ่า
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ที่พักที่กาญจนบุรีนะคะทุกคน
ผิดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปูซานค่ะ 안녕하 세요
อุ๊อ้า ว
เราถึงแล้วปูซานตอนนี้หนาวมากเลยค่ะ เอ่อ
อ๋อพูดแค่อันยองเลยเหรอภาษาเกาหลีอะ
อาซเซยี่สิบสององศาโย
งงปะ เออ หยิบช่องของชาภาษาเลย บันไดชันมาก
อีหลอก
ไหน
เออไปจัด
ตอนนี้เพื่อนพายเรือกันอยู่เยอะมาก
ไหน
ไม่รู้
ก่อนแล้วก็มือก่อนก่อน
หนึ่ง
สองสาม
เก้าเอ๊ะแต่ว่า อุ๊ยพาทิตย์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดพลอย
อ่า จากแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีของขายคล้าย ๆ กันเลยเหมือน ซึ่งเราก็อาจจะไม่รู้แบบ ข้อมูลที่แท้จริงหรือราคาที่แท้จริงของพลอยชิ้นนี้ก็ได้
มันก็เหมือนกับว่าการที่แบบเออของของชิ้นเดียวกัน แต่ว่าเราอะมีความรู้ที่มันไม่เท่ากันเนาะในการซื้อหมายถึงตัวเราหรือว่าผู้ขายบางทีอะเราอาจจะโดนหลอก
อือฮึ
ซึ่งมันมันก็
ข้อมูลข้อมูลไม่เท่ากัน
เป็นส่วนหนึ่งเนาะของตลาดล้มเหลวนั่นเองหรือ market failure ก็คือการที่เรา
อ่า คือ asymmetric information นั่นเองครับ
ใช่เออก็คือการไม่เท่ากันของข้อมูลนั่นเองอ่า
ก็แบบเพื่อน
รูปอยู่ครับพี่เราถ่ายรูปขอโทษด้วย
อุ้ย BFC มาขอถ่ายรูปนะคะขอ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับมาน้องเดี๋ยวพี่ถือให้กันนะ
ขอถ่ายรูปกับ FC แป๊บ
เออไอ้ยมันกั้งมันกั้ง
เออ
ท่านก็ไปดูพลอยสวยๆกันได้เลยครับ
ตอนนี้เรามาไหว้พระกันนะคะ
น้องเขาร้องไห้
มาร์ค เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับตรง
แขนสั้นอะ
ศรีนครินทร์เดมเราอยู่ตรงสันเขื่อนครับ
เราอยู่
ตอนนี้กำลังมาไหว้พระครับ
ที่มีพระเราเพิ่งไปไหว้พระมานะคะทุกคน
ครับ ก็
ทีนี้สนุกไหม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะตัดไปตัดมานิดนึงเนาะแต่เราก็เชื่อว่าเออเป็น
เอ่อ เพื่อความหรรษา
vlog ที่อ่าได้ทั้งสาระความรู้นะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติหลังที่เราสอบเสร็จนะฮะเพื่อนเนาะ
เฮ้ยเรามาหลังจากวันที่เราสอบเลยนะ
ใช่ก็คือสอบ
ใช่
เออ EC เสร็จปุ๊บมาเลยเครื่องอะไรเครื่องยนต์
เสร็จปั๊บนั่งเครื่องมาเลยเออ เครื่องยนต์ เครื่องรถเครื่องยนต์ไงผิดตรงไหน
โอเค
ขอบคุณสำหรับ vlog ของเรานะครับที่
คนที่รับชม
รับชม vlog ของเราทุกคนก็ก็คือสุดท้ายก็คือพึงพอใจดูคลิปของเรานะครับ
อ้าวอ้าวหยุดแล้วเหรอ
เราหวังว่าก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ สวัสดี ครับ
Happy New Year ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ๊ย
สองเย้ สองพันยี่สิบสี่สอง.